นี่คือเรื่องราวของผม มันเกิดขึ้นตอนที่ผมอายุ สิบเจ็ด ปี ผมได้รับเงินทุนก้อนหนึ่งในการจัดทำโครงการ ACSP Student Market ตอนนั้นผมรู้สึกดีใจมาก และรู้สึกอยากจะทำโครงการนี้ให้มันไปได้ไกลมากๆ ผมเองก็รู้สึกเลยว่าผมเลือกเส้นทางผิดไปเส้นหนึ่ง เป็นเส้นทางที่ผมคิดอยู่ในหัว และผมก็ทำมันขึ้นมาจริงๆ ผมรู้สึกผิดจนถึงตอนนี้ และผมอยากจะกลับไปแก้เส้นทางนั้นให้ได้ มันเป็นเส้นทางที่ผมจำไปตลอดชีวิต
เอาดิเอาดิเขาดิคุย
เฉียดเสาเฉียดเสา
กินเต็มครับกินเต็มครับ
เงินก้อนนั้นหายไปในพริบตา ผมสมองตื้อและตัวชาไปหมด แต่การทุจริตก็ไม่ได้มีแค่นี้ มันมีมากกว่านั้น แล้วเราจะแก้ยังไงดี
มาช่วยกันปลูกความดีไว้ที่หัวใจ ปลูกจิตสำนึกไว้ให้เยาวชนของเรา ปลูกศักดิ์ศรีคุณธรรมทุกหมู่เหล่า ปลูกฝังลงในใจเราต้องไม่โกง
สวัสดีครับ ผมนายกิติภพ เอื้อวงศ์ตระกูล มาจากทีม ACSP The Force Awakens Next Gen รวมพลังร่วมเสริมพลังสร้างต่อต้านการทุจริตครับ โครงการของพวกเราจะเป็นโครงการเกี่ยวกับการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ โดยพวกเราจะเป็นแกนนำรุ่นต่อไปของโครงการต่อต้านการทุจริตครับ
สวัสดีครับ ผมนายปฐวีกุลบุญเจียง มาจากทีม ACSP The Force Awakens Next Gen รวมพลังร่วมเสริมพลังสร้างต่อต้านการทุจริตครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ เข้ามาเป็นเยาวชนช่อสะอาดกับพวกเรานะครับ ฝากติดตามพวกเรา สาม คนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนวิน นาถภักดิ มาจากทีม ACSP The Force Awakens Next Gen รวมพลังร่วมเสริมพลังสร้างต่อต้านการทุจริต สำหรับใครที่สนใจด้านการต่อต้านการทุจริตนะครับ ก็สามารถมาร่วมติดตามข่าวสารจากพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Twitter และ ไอ จี ครับผม